มาแลกเปลี่ยนกันหน่อยไหม แลกเปลี่ยนความทรงจำน่ะ ในนิมิตได้เห็นดวงแก้วส่องสว่างแวววาวจางใจจักรวาล สิ่งนั้นได้กล่าวว่า จงสดับฟัง ชุดวรรณกรรมแห่งท้องฟ้าประดับดาว ผู้ไร้ซึ่งนาม ผู้ไร้ซึ่งหนทาง ผู้ถูกพัดพรากจากแดนไกล ซึ่งประดับไปด้วยหมู่ดาราพเนจรไปตามสายลมและแสงแดด ในที่สุดเจ้าก็จะกลับสู่อ้อมอกของข้า ขอให้เจ้าตามแสงนั้นไป แต่ทว่าแสงนั้นกลับแผดเผาทะลวงเมฆา ดุจมัจจุราชสีทอง หอคอยที่พังทลาย ผู้คนพากันแตกตื่น ความพินาศที่มาพร้อมกับแสงตะวันที่จางหายไป แลอย่าได้หวาดวิตกไปบุตรแห่งโลกาเอ๋ย เทพคันสอนจะต้องมาเยือนเป็นแน่แท้ เพื่อชำระสิ่งชั่วร้าย สวรรค์คอยปกปิดความลับ ลากเงาทุกอย่างเชื่อมโยงทุกสิ่ง แต่กลับไม่ได้โต้ตอบสิ่งใด ราวกับไม่มีตัวตน ดังหมอกใจกลางจักรวาล จงสดับด้วยความเงียบงัน แล้วเจ้าจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ใด นำไม้เท้าสัมผัสลงไปยังผืนปฐพี พวกเขากล่าว ครั้งแล้ว ครั้งเล่า กำเนิดกิ่งสูงเสียดฟ้า พร้อมกับหยาดอมฤตที่ร่วงลงมา เพื่อกระจัดโรคภัยและพิษร้ายทั้งมวล จงหลับตาเสียเถิด พวกเขากล่าว จงอย่าได้หวาดกลัวความมืดที่คืบคลานเข้ามา อย่าให้สิ่งนั้นพันธนาการจิตวิญญาณ ฉุดรั้งมิให้เจ้าก้าวเดินต่อไป จงเปิดประตูที่ตั้งตระหง่าน พวกเขากล่าว หยิบยกแผ่นไพฑูรย์ขึ้น และกล่าวด้วยน้ำเสียงอันกู่ก้อง ให้รู้ว่าใครคือผู้พิทักษ์กำแพงแห่งนี้ จากนั้นพวกเขาได้กล่าวว่า แด่ผู้มาถึงจุดสิ้นสุด คือแดนสวรรค์แห่งทุกสรรพสิ่ง ร่วมกันเฉลิมฉลองและขับขานบทสรรเสริญ เฝ้าฟังเสียงดวงใจนับพันล้าน ได้นำเจ้ามาสู่ที่แห่งนี้ ยนต์ตัวตลกวันอำเภอฮก กะลาสีที่เมามาย ฟังเสียงทารกในกระจก คลื่นสู่ห้วงฝัน สมดุลที่พังทลาย ราชวงศ์ผู้ไร้โฉม และสุดท้าย ใช้ตัวตนวัดขนาดโลกและจารึกทุกสิ่งอย่างไว้ในหัวใจ นี่คือเส้นทางของการเดินทาง พวกเขากล่าว นักบุกเบิกเอ๋ย จงออกเดินทางอีกครั้งเถิด ยามรัตติกาลคืนนี้ มีดาวตกนับไม่ถ้วน หากเจ้าเลือกถูกต้องจะนำพาความปรารถนาของเจ้าไปสู่ดวงดาว นับคณาอันไกลโพ้น